กูนอนบ้านมึงไงได้ปะ โอ้ย
มันจะมีอยู่อีนึง
เนี่ยมึง
ไม่ที่ดูตอนแรกนึกว่าขาเขาก่ายกันสรุปขาอีนี่
ขาอีนี่ จะกลับมาคุยกันปะ
นี่ว่าไม่ว่ะ
หรอ
ไม่มีเธอ
นั่นไง
จบ แกว่าปะ Reaction แกว่าปะแกว่าปะ
ฉันขอให้มันไม่จบเหมือนเดิมให้ครั้งนี้มันไม่จบเหมือนเคย
นี่ว่าเส้นเรื่องเขาน่าจะแบบ รู้สึกกันมาตั้งแต่หมายถึงว่ามีความพึงพอใจกันมาตั้งแต่สมัยเรียนหมายถึงว่ามีความเส้นเรื่องเดิมตั้งแต่แรกแต่มันอาจจะมีจุดหักเหที่ไม่ว่าใครก็ใครอะ แตกออกไปซ้ายหรือขวาก็ไม่แน่นายอาจจะ ยากจังวะไม่ให้ดูตั้งแต่แรกกูได้เดาถูกให้กูมาเดาอะไรเนี่ย
เขาเป็น challenge ไงให้
อ่ะพี่ว่าอ่ะพี่พูดก่อนอ่ะเดาเลยเดาให้มันหน้าแตกกันตรงนี้ไปเลยเดี๋ยวมันก็เห็นละ
พี่ว่าน่าจะเป็น นายที่หักเหส่วนพีพีเนี่ยคือไม่อยากจะเจ็บเหมือนเดิมละมันก็ไม่อยากจะเจ็บเหมือนเส้นเรื่องเดิมๆละอยากจะเริ่มเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่
อ่ะแต่นั้นงั้นหนูฉีกหนูฉีกเป็นพีพี พีพีถอดออกแล้วป่าหนูคิดว่าพีพีอาจจะรู้สึกว่าเออ เออเราดูพีพี
เอออะ <laughs> ไปดูสิ
ว่าแต่มึงอะ แบกทั้งงานนี่เหนื่อยปะวะ คิวเลเตอร์
ไม่อะกูเก่ง
อืม
ทำไมเรียนจะจบแล้ว เราเพิ่งมาคุยกันวะ
ใครชอบใครชอบไปก่อนพี่ว่า
ดูยาก
กูจะได้มีเพื่อนดูคอนเสิร์ตสักที
นี่ไง
เอาจริงเพราะตอนนี้ก็ยังดูไม่ออกเลยว่า
ก็ยังดูไม่ออก
ชอบนายหรือ
หรือเปล่า
เออ
นี่ไงเขาผู้ใหญ่พีพีชอบก่อนอยู่แล้วเก็บ นี่ไงเนี่ยสี่ห้าสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้ไม่ทำงานทำการกันเลยทีนี้มีแต่คอนเสิร์ตก็ได้
อืม
โอ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กูคิดกูคิดร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเขาทำงาน
อะไร
สำลักเลย
เป็นไงบ้างพี่ มันเนาะมันเนาะ
สักครั้งในชีวิต
สักครั้งเถอะ
อยากบ้าง
อยากบ้าง บางทีใส่เป็นโซ่แกะไม่ออกผู้ชายตัดแขนไปมั้งน่ะ ไม่เอาออกให้หรอกทีนี้เนี่ยกัดกันดูเลยมึงเอ้ย
กูชนะ
ทำบุญด้วยอะไรเนี่ย
เรื่องของมึง
เก็บนะคะเอาว่าเขาว่า
หิวอ่ะ ไปแดกลาบใจแมวกันไหม
มันไม่ไกลบ้านมึงหรอ
กูนอนบ้านมึงไงได้ปะ โอ้ย
มันจะมีหนึ่ง
เนี่ยมึง
โอเค
สุดๆไปเลย ช็อตแรงตรง
แล้วเต็มโผมึงอะไปไหนเนี่ย
เออกูงอนแม่งแม่งกลับบ้านไปแล้ว
อ้าว
จบนี่แหละนอนข้างๆดูทรงอ่ะ
โอ้ยเคล็ด
จบ
ไม่ที่ดูตอนแรกนึกว่าขาเขาก่ายกันสรุปขา
ใช่ นี่ เขาใส่เสื้อกล้ามด้วยอ่ะ
อืม
กูติดมึงจริงๆชีวิตกูเวลาอยู่กับมึงนี่แม่ง
แขนด้าน
สนุกดีว่ะ แดกเหล้า ถ้ากูมีงานโชว์ มึงต้องเป็น curator ให้กูนะ เห็นปะ
มึงพูดขนาดนี้มึงเป็นแฟนกูเลยไหมล่ะ
อืม พี่ว่าไง
ไม่รู้ว่า
ถ้าเป็นเรานอนอ่ะเขาพี่ว่าเขาจะตอบว่า
อย่านอนกลน อาจจะสะกิดเรา
ใช้
เออบอกว่านอนตะแคงหน่อยได้ไหมเพราะนอนหงายแล้วกลนดัง
ไม่แล้วผู้ชายพูดไปเรื่อยๆกระเทยก็ ตลอดเลย
ผู้ชายเอาน้ำหยอด จะเป็นเวนั้น
ก็ถ้าไม่ต่างกับที่เป็นอยู่ตอนนี้ ก็โอเค
ทำไมถึงพูดก็โอเคทำไมถึงไม่พูดว่าเป็น
โอเค
อืม โอเค
ทำไม ทำไมถึงพูดแค่โอเค ล่ะ
โอเค
โอเคโอเคก็ได้ แต่มันต้องชัดเจนหน่อยไหมไหม เป็นแฟนกันไหมก็ควรเออเป็นแฟนกันเนี่ยโอเคมันเหมือนแบบมันเหมือนแบบเป็น feel แบบว่าเขารู้สึกดีที่มีเราอยู่ในชีวิต โดยที่เราเป็นคนพูดแล้วไงว่าเป็นแฟนกันก็ได้แล้วเขาก็แบบก็ก็โอเคแต่ว่าไม่ได้เป็น feel ว่าเออเป็นแฟนนะอย่างเงี้ยนึกออกปะก็โอเคอะ
แต่แต่สำหรับนี่เวลาที่เขาบอกว่าอืมก็โอเคนี่นึกถึงเลยว่าโอเคคือ
เออใช่ปะ
โอเคไม่ผ่านค่ะ
โอเคไม่ได้มันแค่โอเคไม่ได้มันเหมือนแบบเหมือนเขามีความอย่างที่เขาพูดว่าเขามีเราเพราะว่าเขาได้ hang out ได้สนุกได้ดูคอนเสิร์ตได้อะไรแต่แบบพอเขาพูดว่าขอขอเป็นแฟน
หรือมันจะเป็นสถานะแบบว่า
ไม่เปิดตัว
เออหรือเปล่าไม่ได้มีสถานะอ่ะมันก็เลยแบบหึงไม่ได้ห่วงไม่ได้หรือเปล่า
อ่ะ ก็โอเคไม่ได้
โอเค
ใครจะนอนรับเนี่ยตอนนี้
นั่นไง
นั่นหลับคนเดียวสองคนนี้ไม่หลับหรอกเนี่ยนอนจ้องกันทั้งคืนนั่นเนี่ย แปล
ก็
พี่แปลหน่อยครับ
อย่างหนึ่งโซโล่ละ Exhibition น่าจะเป็นการแบบโชว์เดี่ยวปะ
เดีย เดียชื่อเดียใช่ปะ ใช่ปะชื่อเดียปะ
ใช่ใช่
อ๋อ ใครตอบแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงนี้
ตกใจ
วันนี้ไม่สนุกเหรอคิด พรุ่งนี้ตื่นเราไปกินทาโก้ป่ะ
งอนงอนปะ
ร้านโปรดที่เธอบอกว่าอยากกินอ่ะ
เธอ ขอเขาเป็นแฟนเราเนาะ
อีกสองเดือนจะถึงงานโชว์เรา คงไม่ได้มีเวลามาเจอแบบนี้บ่อยๆนะคิด
เอาไงอ่ะ คือถ้าถือว่าทดเวลาก็กลับไปเลยก็ได้นะ
เป็นแบบนี้ได้ปะ
เป็นยังไง เราขอโทษแล้วกันที่เราคิดว่าเธออยากให้เรา curate งานให้เธอ
เธอก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่าโอกาสนี้มันใหญ่สำหรับเรามากแค่ไหน
เรื่องงาน
มันคือความฝันเรานะเว้ยคิด มันคือความฝันเรานะเว้ย
มันก็เป็นฝันของเราเว้ย แต่ฝันของเรามีเธออยู่ด้วยไง ฝันของเธอเคยมีเราหรือเปล่า
เราก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วมาคิด แกกะให้เราเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อแกอย่างนี้เหรอ ไหนบอกให้เป็นเหมือนเดิมไง เราเลิกกันเถอะ
เรา
โหดอันเนี้ย ฝั่งนี้ไม่ได้จะบอกเลิกอยู่แล้วปะ
อืม
โอเค
โอเคอีกแล้ว
โอเค
โอเคที่ไม่โอเค
โอเค
โหเล่นดีมากเลยอ่ะ
เนาะ โหดมาก ที่บอกว่าเราเลิกกันเถอะในขณะที่อีกคนนึงแค่บอกว่าจะกลับไปก่อน เอาแรงไหนไปทำงานมาเนาะ
นี่ก็มาเจอกันอีกเงี้ยหรอ
อืม
มาพูดอะไรให้กูหน่อย
ตั้งใจฟังเลย
พวกมึงสองคนผ่านอะไรกันมาเยอะมากเลยนะ
เดี๋ยวกูร้องตามนะคะ เดี๋ยวไม่สวย
พวกมึงเก่งมาก มึงไม่มีอะไรเหมือนกันเลยอะ
โอเค
แต่พวกมึงก็ยังอยู่ด้วยกันได้
อืม
สุดๆจึก จึกแต่จบ
มันยากมากนะเว้ย ที่มึงจะประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันมั่นคง กูดีใจมากๆนะ ที่มึงมีความรักที่ดีอะ
ไม่มองเพื่อนเลยเนาะ
อืม
โฟกัสชัดสุดๆ
ความรักที่ดีเป็นยังไง เคยมีคนบอกกูนะ ว่ามันไม่มีรูปแบบตายตัวหรอก กูก็เคยไม่แน่ใจ แต่กูดีใจมากๆนะ ที่พวกมึงมีกันและกันอะ
จะกลับมาได้กันปะจะกลับมาคุยกันปะ
นี่ว่าไม่ว่ะ
โซโซ หรอ
กดก็บอดเสียงก็เพี้ยน กีตาร์ใครเนี่ย
พี่พีน่ารักเนาะ
น่ารักมากมาก
เฮ้ย ได้มาได้ไงอ่ะ แล้ว
เขาชอบเหมือนกันเนาะ
นี่อ่านจบยังอ่ะ
อะไรคล้ายๆกันอะเหมือนกันเลยอะเอาอย่างนี้ว่ะ
อืม
ยังไง รออ่านพร้อมกันเนี่ย
ฮะ อะไรนะคะ วิธีการงอปะ
ถึงเขาบอกเป็นเส้นเรื่องเดิมไง
ก็นี่ไง
กลับมาเป็นเหมือนเดิม
แล้วก็เลิกกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเป็นรูปเดิม
อันนี้เป็นไงบ้าง
คิดถึงมึง คิดถึงมึงไง
ก็โอเคอะ
นั่นแน่
โอเคอีกแล้ว
โอเคอีกแล้ว ไม่โอเคก็บอกไม่โอเคบ้างก็ได้
แล้วโชว์อะ
ก็โอเค
ถ้าจะแต่งงานแล้วเขาชอบ feel นะ
ก็ ไม่โอเค
เนี่ยพูดบ้าง
เออเปลี่ยนใหม่ละเริ่มเปลี่ยนใหม่ละ
ต้องพูดบ้าง
ไม่มีเธอ
นั่นไง
จบ
แล้วมันไม่โอเค
เห็นไหมสายตาที่เขามองไงตั้งแต่ในงานแต่งแล้ว เขาจะบอกเลิกเขาทำไมล่ะ
ก็เขายุ่งงานไง
ก็ต้องแบ่งให้ได้
เหมือนเดิม
ใช่ไหม
ครั้งนี้มันไม่จบเหมือนเคย
เนี่ยถ้าเป็นกูกูก็เชิดสักห้าวัน เร็วจัง เชิดสักปีหนึ่ง
จากนี้ ฉันขอให้มันไม่
จบ
ก็คือ
ที่เดามาก็มีส่วนถูกแล้วก็มีส่วนผิดเพราะว่า
แต่ส่วนผิดซะเยอะ
ผิดทั้งหมด
ผิดทั้งหมดเส้นเราเป็นเส้นเรื่องไขว้ๆกัน
แต่ว่าดี
ดีดีดี
เป็นเป็นการที่แบบว่าหมายถึงว่ามันจะมีช่วงที่ dead air หมายถึงว่าเป็นช่วงที่ตัวละครไม่มีการพูดกันแต่ไม่น่าเบื่อเลยเว้ยเพราะมันเป็นการ dead air ที่มันไม่มีความหมายมากอะ
ใช่
ทั้งในส่วนของการสื่อสารทั้งในส่วนนั่นนี่นู่นอะไรสุดท้ายแล้วอะ ดีนนชอบนนชอบนะ
เนาะเรียกได้ว่าห้าดาวนะคะ
อยากให้มี short film เป็นแบบ อี พี หนึ่งถึงเจ็ดสิบห้าไปเลยเล่นให้ดูจนแก่จนเฒ่าอะ
ตำรารักดอกเหมยเหรออันนั้น
อยากดูจนแก่จนเฒ่าเลยว่าตอนแก่จนเฒ่าเขาจะยังทะเลาะกันอยู่ไหมก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็บอกเลยว่าอยากให้ติดตามพวกเราด้วย
ใช่
ในแกว่าป้า ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในช่อง One Playground ในรายการ
แกว่าป้า
อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ว่าเส้นเรื่องเราจะเปลี่ยนไปไหม
อาจจะเปลี่ยน
หรือในส่วนของเส้นโค้งมนของจมูกของเราจะเปลี่ยนไปไหม
เพราะว่าจะไปเกาหลี
ตามเกาหลีครับผม안녕하세요ฝากด้วยนะคะ เส้นเรื่องเดิมแต่หน้าใหม่จบสวัสดีครับบ๊ายบาย